ช่อง 7 ลงดาบปลดแพน สุรเกียรติพ้นสังกัด เหตุเมาแล้วขับ จากกรณีที่นักแสดงหนุ่มแพน สุรเกียรติ บุนนาค ขับรถชนรถยนต์กระบะของนายจตุพล พุทธโกไสยอายุ 31 ปี จนได้รับความเสียหายนั้น โดยในที่เกิดเหตุพบว่าดาราหนุ่มเมาสุรา วัดได้สูงถึง 196 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดทางต้นสังกัดช่อง 7 HD ได้ร่อนจดหมายแจ้งกับสื่อมวลชนว่าแพน สุรเกียรติ บุนนาค ได้สิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD โดยระบุว่าคุณสุรเกียรติ บุนนาค สิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD จากเหตุการณ์คุณสุรเกียรติ บุนนาค นักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD มีกรณีประพฤติผิดกฎหมายเมาแล้วขับ ซึ่งคุณสุรเกียรติยอมรับผิดและรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์และการกระทำที่ไม่เหมาะสมดังกล่าว อย่างไรก็ตาม เนื่องจากช่อง 7 HD ให้ความสำคัญและร่วมรณรงค์เมาไม่ขับมาโดยตลอด ดังนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของสถานี และแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ช่อง 7 HD จึงขอแจ้งยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณสุรเกียรติ บุนนาค ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทั้งนี้ทางช่อง 7 HD ขอขอบคุณคุณสุรเกียรติที่ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนักแสดงในสังกัดด้วยดีมาโดยตลอด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ